สวัสดีครับผมขวัญ Gazzy นะครับวันนี้จะมาให้ดูอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็น Revo ปีประมาณ สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด คันนี้เรียกว่าเต็มอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถในตระกูลหัวเดี่ยวโฟวิน เราใส่ชุดยกนะครับของยูนิคอนสี่นิ้วชุดยกเราก็ทำสีใหม่เป็นสีดำเพื่อให้เข้ากับช่วงล่างทั้งหมด ส่วนตัวโช้คเรียกว่าใช้ตัวระดับท็อปกันเลยทีเดียวเป็น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ด้านหน้านะครับและหลังเป็น สองจุดห้า บายพาสสำหรับรถหัวเดี่ยวยกสูงช่วงล่างต้องเต็มนิดนึงคันนี้เจ้าของเน้นๆเลยนะครับยก สี่ นิ้วปกติเราจะใส่ยางกันประมาณ สามสิบสาม หรือ สองแปดห้า เจ็ดห้า สิบหก เอาง่ายๆว่า diameter เป็นประมาณ สามสิบสาม นิ้วแต่คันนี้ทำแบบให้มันดูเต็มๆหน่อยก็คือยางก็เรา up size เป็น สามสิบห้า นิ้วนะครับตัวนี้เป็น สามหนึ่งห้า เจ็ดห้า สิบหก เค เอ็ม สาม ล้อนะครับก็เป็นขนาด สิบหกคูณแปด อี ที ลบสี่สิบสี่ จะเห็นว่ามันเต็มมากนะครับสำหรับคันนี้ช่วงล่างก็ได้รับการอัปเกรดไปประมาณนี้ซึ่งเรียกว่าท็อปแล้วนะครับปกติรถหัวเดียวจะไม่ได้เป็นไฟตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นไฟของเจ้า Revo Rocco เปลี่ยนใหม่นะครับกันชนหน้าเปลี่ยนใหม่เป็นของ แอล ดับเบิลยู เอ็น นะครับฝังด้วย winch วอน Evo สิบสอง เอส หรือว่าวอน Evo แบบเชือกนะครับพร้อมด้วยหัว factor จากวอนไฟหน้า light bar แบบ สี่ step จาก Iron Man กันชน แอล ดับเบิลยู เอ็น ก็จะมีไฟ แอล อี ดี มาให้นะครับ นี่ทิวล้อมีถามว่าต้องปาดซุ้มไหมนะครับใส่ยางสามสิบห้านี่ครับปาดเก็บเรียบร้อยครับ รถคันนี้เป็นรถของเถ้าแก่สวนทุเรียนนะครับสิ่งที่ต้องมีคือรั้วติดตั้งให้เรียบร้อย ไฟท้ายก็เปลี่ยนเป็นของเจ้าโลโก้เหมือนกันกันชนหลังมาจากค่ายฮัมเมอร์ ภายในก็จะมีปุ่ม multifunction เพิ่มเข้าไปนะครับการควบคุมจอต่างๆเนี่ยก็จะใช้ที่พวงมาลัยได้เลยตัวนี้เรามีติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยที่สำคัญคันนี้ลูกค้าบอกเลยอยากแต่งที่นี่เพราะอยากได้สติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับ เอฟ ซี จากยะลานะครับน้องผู้หญิงน่ารักมากอยากให้เราจัดทรงรถให้แต่งรถให้นะครับขอขับดีๆทรงสวยๆคิดถึงเราครับบริษัท Gazzy โฟร์วีลไลท์จังหวัดสุราษฎร์ธานีอยากได้ทรงไหนแนวไหนแบบไหนบอกเราได้ตลอดขอบคุณมากครับ